เป็นล้านเลยหรอพี่ โอ้โห ชาติอาหรับนะครับ สนใจที่จะทุ่มเงินเพื่อดึงบิวภูริพลบุญสอนนะครับไปเป็นนักกีฬาของชาตินั้นนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวออกมาบิ๊กแจ๊สคำรณวิทย์ธูปกระจ่างในการแถลงข่าวกีฬานักเรียนนักศึกษาของจังหวัดปทุมธานีนะครับ บอกว่าล่าสุดเนี่ยมีทางโค้ชมาบ่นกับทางบิ๊กแจ๊สนะครับว่าชาติอาหรับสนใจที่จะดึงเทพบิวภูริพลบุญสอนไปเล่นข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยชาติอาหรับก็น่าจะเป็นกาตาร์นะครับ เพราะว่ากาตาร์เองเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะใช้แนวทางนี้ในเรื่องของการโอนสัญชาตินะครับนักกีฬาต่างประเทศมาเป็นนักกีฬากรีฑาของกาตาร์นะครับ คือกาตาร์ มีทุนทรัพย์มีเงินนะครับ แต่อาจจะไม่ได้มีนักกีฬาที่เก่ง ตามข่าวเนี่ยบอกว่าจะทุ่มเงินนะครับ7หลักก็คือหลักล้านเพื่อที่จะให้เงินเดือนของเทพบิวเนี่ยซึ่งตามกฎแล้วเนี่ยนักกีฬาสามารถมีสัญชาติซ้อนได้ตามกฎหมายนะครับบางประเทศ แต่การลงแข่งขันในนามทีมชาติจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาการแข่งขันที่เข้มงวด โดยต้องเลือกเพียงชาติเดียว นั่นหมายความว่าถ้าสมมติมีหนึ่งชาติ อยากที่จะใช้เทพบิวไปแข่งขันเพื่อล่าเหรียญทอง หรือว่าล่าเกียรติยศให้กับชาตินั้นก็สามารถทำได้แต่ต้องดูกฎกติกาของการแข่งขันแล้วก็แต่ละชาตินั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าไม่แปลกที่ทุกคนจะอยากได้เทพบิว โดยเฉพาะชาติมหาอำนาจในหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยบางประเทศก็ใช้นักกีฬาที่โอนสัญชาติเพื่อมาไล่ล่าความสำเร็จ ไม่ต้องย้อนไปไกลมากครับ อย่างปี 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมเนี่ยกัมพูชาเองก็เลือกที่จะเอานักกีฬาที่โอนสัญชาติมาแล้วก็มาล่าเหรียญทองนะครับเพื่อที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศ ฉะนั้นถ้าเป็นชาติอาหรับเนี่ยไม่มีปัญหานะครับเรื่องของเม็ดเงินอยู่ที่ว่าบิวภูริพล จะตอบตกลงหรือเปล่า พูดถึงเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยตรงนั้นตอบโจทย์แน่นอน แต่ว่าถ้าเรื่องของประเทศไทยผมมองแล้ว <laughs> ไม่น่าจะปล่อยบิวไปได้ง่ายนะครับ เพราะว่าคือถ้าบิว peak แล้วถ้าสมาคมกรีฑาเขาปล่อยไปเนี่ยผมว่าน่าจะโดนแฟนกีฬาชาวไทยไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากแน่นอน แต่ว่าบางกระแส ที่ผมเห็นในโลกโซเชียลอย่างกระแสส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไปเลยไปเลย เพราะว่ามาตรการหรือว่าการบริหารจัดการของวงการกีฬาไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอ อายุแค่ 20 แต่ความสำเร็จมากมายก่ายกอง บิวเนี่ยคือคนอาเซียนคนแรกนะครับที่ทำลายกำแพง 10 วินาที แล้วก็เป็นนักวิ่งเอเชียคนที่ 10 ที่ทำต่ำกว่า 10 วินาทีได้นะครับ แล้วก็นักวิ่งที่วิ่งได้ต่ำกว่า 10 วินาทีเนี่ยเป็นอันดับ 3 ของชาติจากเอเชีย รองแค่ปิงเทียนซูจากจีนที่ 9.83 นะครับ แล้วก็เฟมี่โอกุนโอเดจากกาตาร์ที่ 9.91 นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างของบิวเนี่ยเพียบพร้อมหมดแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของพรสวรรค์ต้องยอมรับว่าอายุแค่ 20 ปี แต่ว่าต่ำกว่า 10 วิไปแล้ว ฉะนั้นเนี่ย gap ระยะเวลาที่จะไป ยังไม่ถึงช่วง peak กว่าไปถึงช่วง peak เนี่ยบิวดีกว่านี้ได้อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูแล้วนะครับ มันก็เป็นแค่ข่าวที่เป็นกระแสเท่านั้นนะสุดท้ายแล้วเนี่ย คือถ้าบิวยัง peak แล้วบิวยังมีความสามารถแบบนี้ ผมเชื่อเลยว่า ไม่ปล่อยไปง่ายนะครับสำหรับสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยครับ